มาดูเรื่องของแวดวงทางการศึกษากันบ้างนะคะ โดยผู้ปกครองส่วนใหญ่เองต่างคาดหวังให้ลูกนะคะ มีทักษะการเรียนรู้ที่ดี วันนี้ค่ะ เรามีคำบอกเล่าจากเด็กอัจฉริยะมาฝากกันด้วย ซึ่งเด็กทั้ง 3 คนนี้นะคะมีทักษะที่แตกต่างกันไปถึง 3 ด้านด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีแนวทางในการส่งเสริมจากผู้ปกครอง เพื่อที่จะนำลูกของเราเนี่ยแหละค่ะก้าวไปสู่การเป็นอัจฉริยะมาให้ติดตามกันด้วย ไปชมพร้อมๆกันนะคะ จากการรายงานของคุณเฉลิมศิริหนูดีค่ะ
ความสามารถในด้านต่างๆที่ฉายแววให้เห็นอัจฉริยภาพของเด็กเล็กจากทักษะและพฤติกรรมการเรียนรู้ที่ก้าวกระโดดการค้นหาปัจจัยอัจฉริยะในตัวเด็กแล้วขัดเกลาให้ถูกจุดด้วยวิธีการที่เหมาะสมถือเป็นปัจจัยลำดับแรกที่ผู้ปกครองและครูต้องให้ความสำคัญเพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการพัฒนา อย่างเด็กชายธนโชติเปี่ยมลาภสมบูรณ์อายุ 10 ขวบผู้มีทักษะการสื่อสารด้านภาษาอังกฤษในระดับดีเยี่ยมซึ่งเกิดจากแรงบันดาลใจในชั้นเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนื่องจากวิธีการสอนของครูผู้สอนที่ดึงดูดความสนใจและไม่ตึงเครียดจนเกินไปนำไปสู่การฝึกฝนด้วยตนเองอย่างจริงจังทั้งการดูภาพยนตร์ต่างประเทศอ่านหนังสือภาษาอังกฤษและค้นคว้าเพิ่มเติมความรู้ในส่วนที่ขาด
I would like to invite everybody to speak English because English is a very important language now that we're almost in ASEAN. English is used all over the world to speak and communicate with other people. So I think it will be very important for us to study and try as best as we can to be able to study and speak English.
เช่นเดียวกับอัจฉริยภาพด้านจิตรกรรมอย่างเด็กชายปวรุษจิรมิตรมงคลอายุ 9 ปีที่เริ่มวาดภาพมาตั้งแต่อายุ 2 ปี 6 เดือนซึ่งมีความสามารถและสนใจวาดภาพลายจิตรกรรมไทยที่มีความละเอียดของลายเส้นและองค์ประกอบภาพ และด้วยความชอบและได้รับการส่งเสริมที่ดีจากครอบครัวนำไปสู่การวาดภาพอย่างจริงจังถึงวันละ 10 ภาพ และฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ภาพที่วาดเกิดความสมบูรณ์ ทำให้วันนี้ภาพวาดของปวรุษถูกส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศในราคาสูงกว่า 30,000 ถึง 40,000 บาท ส่วนเด็กชายณัฐวัฒน์ครองชนอายุ 12 ปีอัจฉริยภาพเด็กด้านพระพุทธศาสนาที่มีความชื่นชอบและสนใจในพระธรรมและพุทธประวัติมีดีกรีเป็นแฟนพันธุ์แท้ทศชาติชาดก เริ่มศึกษาพุทธศาสนาอย่างจริงจังด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ 4-5 ขวบ จนถึงวันนี้ได้อ่านหนังสือธรรมะไปแล้วมากกว่า 200-300 เล่ม โดยณัฐวัฒน์มองว่าการสนับสนุนส่งเสริมจากครอบครัวถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะที่ดีของลูกได้
คิดว่าธรรมะเนี่ย มันไม่ต้องศึกษา สักวันหนึ่งเขาก็จะหันมาศึกษาธรรมะเอง แต่แล้วแต่ว่า คุณอาจจะช่วยกันในการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีได้
ในส่วนของผู้ปกครองล้วนให้ความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริม ทักษะและความสามารถพิเศษของลูก ทั้งในด้านอุปกรณ์และสื่อการเรียนรู้ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ลูกได้คิด และตัดสินใจวางแผนอนาคตด้วยตนเอง เพื่อให้ลูกเกิดพลังในการผลักดันความสามารถเหล่านั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์
ถ้าเรามองเห็นแล้วว่าลูกเราชอบในด้านไหน หรือว่าถนัดในด้านไหน ก็คือเราควรจะส่งเสริม ถึงแม้ว่าในการถนัดของเขาเราอาจจะไม่ชอบของเขาก็ตาม แต่สิ่งที่เขารักเราควรจะส่งเสริมให้เขา เพราะว่าสิ่งนั้นจะทำให้เขาทำได้ดี
ขอแค่เขาเป็นคนดีของสังคมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ให้เขาทำตามสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
การสนับสนุนจากครอบครัวถือเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนทักษะและความสามารถของเด็ก ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพื่อต่อยอดไปสู่ความเป็นอัจฉริยะในอนาคต
1 2 3อีกรูปครับ